ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งของ Visualizer ใน Series นี้นะครับโดยฟังก์ชันนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับ Drawing นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับในตัวเครื่องนะครับก็จะมีในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี เพิ่มมานะครับซึ่งพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้จะทำหน้าที่เชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับอย่างเช่นเมาส์ของเรานั่นเองหรือจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับที่จะเป็น wireless tablet แบบนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะให้มาดูในส่วนของการเชื่อมต่อเมาส์ก่อนซึ่งซึ่งเมาส์เนี่ยนะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งเมาส์ wireless หรือว่าเป็นเมาส์ไร้สายนะครับหรือเมาส์มีสายครับ การเชื่อมต่อนะครับด้านข้างของเครื่องนะครับก็จะมีในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี นะครับเราสามารถ เชื่อมต่อตรงพอร์ต ยู เอส บี นะครับเมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับก็จะมีรูปเมาส์รูปเมาส์ cursor นะครับอยู่ที่หน้าจอนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถขยับได้เราทำการกดหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นการ เลือกสีนะครับ เราสามารถเลือกสีได้ทั้งหมดสามสีนะครับก็คือสีแดงสีเขียวสีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีขนาดของเส้นมีขนาดมีขนาดของยางลบแล้วก็จะเป็นรูปถังขยะก็คือการลบทั้งหมดเลยที่เราขีดเขียนนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าจะทำงานยังไงนะครับ เราสามารถเลือกสีนะครับเพื่อที่จะทำการขีดเขียนหรือว่าเป็นการ drawing ที่หน้าจอตรงนี้นะครับโดยสีเนี่ยเราก็สามารถเลือกทั้งสามสีได้เลยนะครับเราสามารถเลือกขนาดของเส้นนะครับของการขีดเขียนนะครับในส่วนของยางลบนะครับอันแรกนะครับยางลบตรงนี้ก็เราสามารถลบได้เป็นบางส่วนนั่นเองนะครับส่วนในรูปถังขยะนะครับเราสามารถลบทั้งหมดได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อเมาส์ส่วนการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมอย่างเช่น Wireless Tablet นะครับซึ่งอุปกรณ์เสริมตัวนี้ จะต้องทำการซื้อนะครับแยกกับตัวเครื่องนะครับซึ่งสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเครื่องอันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ ยู เอส บี เหมือนกันนะครับก็เหมือนเดิมครับเสียบไปที่ช่อง ยู เอส บี นะครับ ครับตัวเครื่องนี้นะครับก็จะทำการเชื่อมต่อแบบอัตโนมัติซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีความสะดวกสบายตรงที่เราจะมีกระดานในการขีดเขียนนะครับเราก็สามารถขีดเขียนได้เหมือนเดิมนะครับโดยตรงนี้นะครับก็จะมีปากกามาให้ด้วยนะครับซึ่งปากกาเนี่ยก็จะมีในส่วนของการคลิกอยู่เหมือนกันนะครับเราสามารถคลิกได้นะครับเราคลิกครั้งแรกนะครับก็ จะมีในส่วนของสีขึ้นมาเหมือนกันคือฟังก์ชันทุกอย่างนะครับเหมือนกันกับเราใช้เมาส์ทั่วไปเลย เนี่ยครับเราก็สามารถขีดเขียนได้เมื่อเราเลือกสีเสร็จแล้วนะครับก็สามารถขีดเขียนได้เหมือนกันนะครับ นะครับฉะนั้นฟังก์ชันนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับ งานที่เราต้องการที่จะเขียนตัวอักษรหรือเขียนฟังก์ชันอื่นๆ เข้าไปเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะอธิบายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ สำหรับใน Visual รุ่นนี้นะครับ ก็จะมี Built-in มาให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีวิธีการสอนการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ